สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน ลงท่งลงท่า หากบหาเขียดเด้อจ้าเด้อ ไปลุ้นเบิ่ง หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับทุกผู้ทุกคน <laughs> ไปลุยเบิ่ง ยายสิหมานบ่กับตาทอง มันแห้งแล้งแฮงเอาผลเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีฮอดน้ำฮอดหยังเลย ไปลุย ลงท่งลงท่าคือเก่า หากินหาอยากคือเก่าเนาะพี่น้อง คันบ่หาก็บ่ได้กิน ไปลุย ไปหางานใหม่ งานนี้บ่ได้พอโต สาธุ ให้มันหมานเด้อ ปู่ตาก็ได้ มาที่ใหม่เลยจ้าเด้อ ให้มันหมานแน่ ทันบ่เฒ่า นาน โอ้ ตัวใหญ่ดีเนาะเฒ่าเนาะ ยายถ่ายใกล้ๆเด้อจ้าเด้อ ยายก็หาพ่อยาย โอ้ ตัวแรกแหกหมาน มาแล้ว มาแล้ว เอา
เพื่อสิย่างมาฮอดเนาะยาย คุบไป
<laughs> คุบไปถ่า เออ เอา
ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้อง
นั่น มาแล้ว มาอีกแล้ว
ตัวใหญ่ๆ สองตัว งามๆ เลยครับ
อะไรที่เขียดเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เขียดก็เอาเขียดเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้พี่น้อง
พ้ออีกแล้วเด้อจ้าตัวหนึ่ง เขียด เขียด ฮะ <laughs> เออ มีตัวใหญ่ๆ เลย เออ
มีแต่ตัวงามๆ เลย
พ้ออีกละ เออ ตาทองมาตกหลุม เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย บ่แม่นบ่
นะ ตาลายตีกะซั่น เห็นบ่พี่น้อง นั่น นั่น ออกมาจ่อย ป๊าด สองตัวแม่ใหญ่ นี่ คู่กันเลย มีเขียดก็เอาเขียดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ นี่ไงกบ แม่นบ่ แม่นบ่จ้า
แม่นพี่น้อง
แม่นจ้า นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ มาแล้ว ตัวแรกแหกหมานกบ
ป๊าด พี่น้อง
หมาน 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 เอ้า ดูนี่ไงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวแรกแหกหมาน ป๊าด นาน
เหี่ยวแตกจากเลย
เหี่ยวแตกจากเลยพี่น้อง หมาน หมาน แล้ว มาแล้ว
พี่น้องเด้อ
เออ ไงมัน
ตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อ
เออ พี่น้องอยู่บ่น้อนี่ ไงหนึ่งพี่น้อง ป๊าด ออกไปจ่อยพี่น้อง เออ ปวดแต่ไงเก่ามัน มีตัวหายตัวบ่หายไปใส่เลยเนาะเฒ่า ไห้ ทันบ่ นั่น ทันอยู่พี่น้อง มาอีกแล้วจ้า พี่น้อง เออ หาใกล้กันเลยจ้าเด้อ นั่น รัวๆ ไปเลย นี่ เนี่ย แม่นบ่ ไอ้ เหลือแต่นี่ บ่ทันซ้ำ นั่น ทันอยู่เด้อจ้า เออ หมานหมาน พ้ออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ หมานหมาน นี่พ้ออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เออ ตาทองหมานรัวๆ ไปเลย เอามาใส่เถอะ หาจนเมื่อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ
กบดันออกมา
มัดไว้แน่นๆ มัดไว้ว่าอยู่แน่นๆ แน่ เออ ก็ซะนะ หาไปซ้ำหา <laughs> เออ
ย่างมันหลุมบ่
ย่างหลุม เอา หาไปเรื่อยๆ ไป หลายโตอยู่ เออ ยายก็หาใกล้ๆ นาน ทันแล้วติเฒ่า ไห้ ไห้ ไปเบิ่งใกล้ๆ เด้อ หม่องตาทองมันหมาน นั่น เออ ติ นี่ หมานอีกแล้วจ้า หมานหมาน
เชียดเชียด
ลุ้นเบิ่งพี่น้อง
ขวยกะปู
โอ้ย เป็นขวยกะปู โอ้ย ยายว่าแต่แม่นนะ แม่นขวยกบติเฒ่า เอาหม่องคือมันเป็นแป้น เอาเสียมมากลนเบิ่งเฒ่า คือไงกบ เป็นไงกะปูบ่ ให้มันมีนี่เด้อกบ เป้ลงไป ถมลงเถอะ ก็แต่สิมีกบ เออ ทัน ทันบ่ เออ ทันบ่เฒ่า เออ อยู่ในไงแม่บักไงเลยเฒ่า นั่น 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 เออ มาแล้ว มาแล้ว ปื๊ด มาเบิ่งไงมันเด้อจ้าเด้อ เบิ่งพี่น้อง เต้นยวงออกไปเลย ไงไง ปึ๊บ ไว้บ่ทันใกล้ดอกเฒ่า ใกล้ยัง นั่น ยัง ยัง นี่ ป๊าด เขียดแม่ มีแต่แม่ใหญ่ๆ งามๆ ทันบ่พี่น้อง ทันบ่เฒ่า <laughs> เห็นแต่ดาก คุ้มบ่ทันเลย หายทันเลยเฒ่า ทันบ่ ถึงสองโตพี่น้อง เออ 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 เอาเกี่ยวไปเกี่ยวเบิ่ง โอ้ สองโตละหาย มีโตมาได้บ่ได้ไปเสียเลยเนาะพี่น้อง อ๊าด บ่ทันอีกล่ะ
มาแต่ใต้งามขา
เออ นี่โตเข้ามาสามโตบ่ทัน เพราะว่าโตมันหกแฮง นี่ ปุ๊บเลย เห็นดากอยู่ นั่น นี่ เอ้ย ตัวใหญ่
หม่องนี่พี่น้อง
หม่องนี้เองมันออกไปเนาะ เออ บ่ใกล้หม่องเลยเนาะเฒ่า
หลุดนิดๆ
เต้นเข้าไปหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย สามสี่ห้าโต ตาทองคุมบ่ทัน ฮะ ไม่หยังล่ะ หายอีก
หาย
เออ เออ เอา นั่น เออ คันได้มือสิโตนี่แจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย เอาเคี่ยวออก เคี่ยวออก เนี่ยแม่เฒ่า
ถอยหลังมาแล้วมัน
นะ เอาเครื่องหนาๆ เขียดเนาะพี่น้องเนาะ เขียด เออ จะเป็นผืดแห้ง หาย บ่ทันซับเด้พี่น้อง ปล่อยเฒ่า เอาไว้เอาแนว เอาปุ๊บ นั่น โอ้ย อยู่จั่งซี้แค่นี้จังได๋เนาะเฒ่า
ดอก
หมาน หมาน
อีด
สิ บ่แต่ง่ายกบ มาเฒ่า นี่ บัดข้อยอยู่ใกล้คือทันวะ นั่น บ่ทันคือเก่า ทันอยู่ติ นั่น เออ นี่ตัวใหญ่ๆ งามๆ เฮ้ย ยายละว่าแต่ฮูกบ เป็นฮูกะปูใหญ่ ปอด ยายโจกลงไป โอ้ย ไงบอกไงมาเลย เป็นฮูกะปู เดี๋ยวจะเอาไปใส่คุก่อน เอาเฒ่า กะปูใหญ่เด้อเฒ่า เอานี่ ใส่คุให้ข้อยแน่
เขานี้
หมานหมาน
เขาน้อย
ทันบ่ ทันบ่พี่น้อง ทันบ่ เออ มีแต่เขียด นั่น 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 ยามนี้ก็หาเขียดเนาะพี่น้องเนาะ
หาเขียด เออ พี่น้อง
กบมันก็บกหมดล่ะ นอกจากสิเห็นไงมันเนาะ เออ แม่น
แล้วเฮาสิไปสุกไปหยังมัน
เออ หมานไผหมานมันเนาะ
หมานไผหมานมัน ไปกันบ่หมาน
ยายพ้องูน้ำอีกแล้ว ยายว่าแต่ไงกบ ไงขึ้นมันเป็นงูน้ำ เจ้าอันนี้มาเอาออกแน่เฒ่า
ระวังเด้อยาย
เออ บ่เป็นหยังดอก งูน้ำบ่มีพิษดอกจ้า ป๊าด ไงมัน
ไข่เต็มท้องเลย
ไข่เต็มท้อง ไปปล่อยเฒ่า
ไข่พี่น้อง
ปาด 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 โอ้ย ยายคุบเอาเลยว่ายายแล้วว่าแต่แม่น เออ พ้อบ่ ทันบ่ล่ะเฒ่า เออ พ่อไงงูแล้วให้พ่อไงกบแค่แน่ เออ ตัวหมูในเขียดเนาะจ้ะเนาะ หมานหมาน เออ นาน นาน ทันบ่ล่ะเฒ่า นาน <laughs> เออ คุบจน หมานหมาน
หลบดีคือเขียดเนาะพี่น้อง
<laughs> นั่น นี่ หมานหมาน
หลุดดีคักเลยพี่น้อง
เขียด เออ
นอนคุบได้ขามัน
<laughs> หมานอีกแล้วจ้า
เต้นก็ไวนำ
เออ อยู่ในไงนะ
งัดขึ้นมาแล้ว งัดขึ้นมาแล้วพี่น้อง
นี่พี่น้อง นั่น
ป๊าด
โอ้ ตัวใหญ่งามๆ เนาะ เขียด
หน้าเอิกขาวจั๊วะ หน้าเอิกขาวจั๊วะเลย
โอ้ย ไปเฒ่า เมื่อย หาจนลิ้นพันละ ไปเฮา
ลิ้นตกละ
ไป ได้หมานๆ อยู่เด้อจ้าเด้อ
ไป
ปูนะ ว่าแต่สิอยู่กบเนาะพี่น้อง ยายก็สิไปเฮือนแล้วเนาะจ้าเนาะ เอาไปละ ให้เบิ่งงามๆ น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายอยู่ ได้พอได้แกงอยู่ พอได้ป่นอยู่เลยจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิป มาหากบหาเขียดไว้เพียงแค่นี้แหละจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า
สวัสดีครับ
ไป เมื่อย <laughs> เฒ่าแล้วอย่าหักโหม หาให้พี่ให้น้องเพิ่น ให้เบิ่งตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้า บายบาย จุ๊บจุ๊บ พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวบักหลายมัน กบโตหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ก็ได้กบไม้โตหนึ่งคือเก่าๆ
<laughs> ไป ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ เฒ่า ไปเฮา
ไปพี่น้องไป